เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่25 สิงหา 2568เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่22กันก่อนพี่น้อง เลขบนเนี่ยมันออกกัน568เนาะพี่น้องเนาะเลขล่างก็คือ05รัฐบาลไทยบัดแม่น865เนาะพี่น้องเนาะกลับกันล่ะ ตัวเดียวกันเลยกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพชรพารวยบ่เข้าพี่น้องหลุด3งวดล่ะแต่ว่าเลขวิ่งเข้าตัวเน้นทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาวิ่งถ้าเฮาโหลดเอานี่ก็คือได้ล่ะ เน้น03อยู่เลขบ่ออก05เนาะพี่น้องเนาะ05กับ68เลขวิ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ได้อพี่น้องเด้อถ้าเฮาโหลดเอาก็สิได้อยู่ถ้าโหลดเอา กันทุงนี่ว่าหยังพี่น้องนี่เข้าตกแตก เข้าตกแตกพี่น้อง ว่านี่บุญข้าวสาก แม่นเนาะบุญข้าวสากนั่นน่ะ เข้าตกแตก
เขาประดับดิน
เฮ้ยเขาประดับดินบ่ อ๋อ เขาประดับดินนะท่านพี่น้อง เขาตกแตกเขาต้มหลายหลายเมื่อวานนี่ วัดป่าเนาะพี่น้อง เขาประดับดินเด้ วันจันทร์ที่25หวานดีอยู่ดิ 3 4 7 8 9 เลขวิ่ง เลขวิ่ง 3กับ4เด้อพี่น้องเด้อ เน้น4 4 7 4 8 4 9 3 7 3 8 39 6คู่แล้วพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมัก79 89นี่ก็จัดได้มานำกันได้ได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัว ให้2คู่คือเก่าพี่น้อง2 4 8 3 3 8ถ้าพี่น้องมักเบิ่นมักหามนี่ก็คือ338นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตัวเน้นๆทั้งติด3ติด4ได้พี่น้องงวดนี้ ก็กระทั่งมัก8นำมันละ เน้นติด8หมดนั่นล่ะ เพราะว่าก็มัก8มันน่าจะมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิมา8หยัง แต่ว่าที่แน่นี่ก็3กับ4น่ะ ต้องมีมาล่ะ บ่บนกลาง วันจันทร์ที่25สิงหา2568ลาวพัฒนาเพชรพารวย เลขวิ่งนี่ก็3กับ4 7 8 9ให้วิ่ง3กับ4เน้น4ร่อง3 4 7 4 8 4 9 3 7 3 8 3 9เลข3ตัวนี่2 4 8 3 3 8เด่นที่4 8 3 8ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเฮา แคปหน้าจอเอาวันจันทร์ที่25นี่ มันมักกระจัดตะคัดกระพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะขอบบุญขอบคุณ FC หลายที่เขามารับมาส้มเขามาเบิงเขามาแล่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม